สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็ ทำความสะอาดรถอยู่นะคะ ทุกคนรถคันนี้นะคะ วันนี้จะใช้รถคันเล็กนี้นะคะ เป็นรถเฉพาะกิจในการตัดผักนะคะ วันนี้เราจะไปตัดผักนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต เตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะต้องเปิด ตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็น เอาที่เก็บกล่องนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะต้องเอากล่องใส่รถนะคะ ทุกคนนะคะ กล่องทางด้านนี้นะคะ ที่วันก่อนนุ่นทำเตรียมไว้นะคะ คือที่ต้องใช้รถคันเล็กนะคะ ทุกคนเพราะว่ารถคันใหญ่เอาไปต่อทะเบียนนะคะ ทุกคนเราก็เลยต้องใช้รถคันเล็กนะคะ 31เป็น3 32 6 33เป็น9 34 12 35 15 36 18 37 21 38 24 39 27 27。
うん。
今27。
全部48だよ。48のすぐだよ。
ตอนนี้ก็27ลังนะคะ ทุกคนถือว่าต้องใส่อีกให้ได้48ลังนะคะ
16の16。これ乗らねえか。
31เป็น3 2เป็น6 33เป็น9 34 12 35 15 36 18 37 21 38 24 39 27 30 30 31 33 36 36 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45これだ、最高。
นี่นะคะ ทุกคนหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ได้ 48 ลังนะคะ ทุกคน 48 ลังนี่คือ 1 เลทนะคะ 1 เลทเพราะว่าเขาต้องเอาขึ้นรถนะคะ ที่จะต้องให้ได้นะคะ 1 พาเลทใหญ่ที่เขาต้องส่งออกนะคะ ทุกคน ก็ 48 ลังโอเคครบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ ทุกคน หลังจากนี้ก็จะมีหนังสือพิมพ์นะคะ ที่นุ่นต้องเตรียมนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่นุ่นได้พับไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะต้องเอามาเพิ่มนะคะ เพราะว่าไม่พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ฉีดน้ำนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องชาร์จแบตไว้นะคะ อันนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นที่ฉีดน้ำนะคะสำหรับล้างผักนะคะ วันนี้ก็จะต้องชาร์จแบตนะคะ มันจะมีตรงที่ชาร์จอยู่ทางด้านนี้นะคะ ทุกคน เป็นปุ่มสีขาวๆเล็กๆตรงนี้นะคะ หาไม่เจอนะคะ สามีต้องมาหาให้นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราชาร์จแบตนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่เสียบชาร์จแบตนะคะ หลังจากนี้เราก็พอเดี๋ยวแบตเต็มนะคะ เดี๋ยวคือต้องรอให้แบตเต็มก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปตัดผักตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวต้องรอให้แบตเต็มก่อนพอแบตเต็มแล้วก็จะไปตัดผักได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ